บทที่สิบเอ็ด ทดสอบครั้งสำคัญ เดิมพันด้วยชีวิตและสองผู้เลอโฉม ผู้ทรงศักดิ์ใหญ่แห่งเมืองลับแลปรากฏตัว จากคืนที่เห็นตัวเลขสีแดงขนาดใหญ่ปรากฏบนผนังถ้ำ ถึงวันลอตเตอรี่ออก มีโยมชาวบ้านที่ตีนภูหลวงมาถวายอาหารแล้วบอกให้พระภิกษุโชติทราบว่า ตัวเลขของรางวัลที่หนึ่งออกเลขอะไร ปรากฏว่าตรงกันกับที่เห็นจากตัวเลขมหัศจรรย์ที่ผนังถ้ำอย่างลึกลับ การเห็นสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นล่วงหน้าแสดงว่าเหตุการณ์ในอนาคตมีร้อยผู้คนเดินไปหา ผู้มีอำนาจในทางอิทธิฤทธิ์มากเท่าใด ย่อมสามารถมองเห็นสิ่งที่ยังไม่เกิดได้ไกลมากขึ้นเท่านั้น วัฏสงสารหมุนเวียนเป็นวงกลม จึงไม่มีต้นไม่มีปลาย ชนชาวโลกปล่อยตนไปตามกระแสหมุนเวียน ย่อมไร้ที่สิ้นสุดยุติ พระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าคือ แนวทางการโลดแล่นออกไปพ้นจากวงจรกลมอันไร้ที่สิ้นสุดนี้ ซึ่งมีกิเลสเป็นยางเหนียวยึดผู้คนไว้ให้เกิดความปรารถนาในการหลุดพ้น ผู้สามารถพ้นจากกองกิเลส จึงเป็นยอดมนุษย์เหนือโลกเหนือจักรวาล ในที่สุด วันพระขึ้นสิบห้าค่ำก็ได้เวียนมาถึง สิ่งลึกลับกล่าวว่า จะมีบททดสอบครั้งสำคัญ คืนนั้น พระภิกษุโชติสวดมนต์ไหว้พระ ต่อได้สวดแปลพระปาติโมกข์อันเป็นคัมภีร์รวบรวมพระวินัยของสงฆ์จำนวนสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ เป็นการตรวจตราศีลของตนดูว่ายังบริสุทธิ์ดีอยู่ หรือบกพร่องชำรุดไปในข้อใดบ้าง ขณะนั้น มีกลิ่นสาบสางลอยวนเวียนไปมาในอากาศ ยิ่งนานยิ่งฉุนเฉียวพิลึกพิกล ภายในถ้ำยังจุดเทียนส่องสว่าง พระภิกษุโชติรู้สึกสังหรณ์ประหลาดนี้ขึ้นโดยกระทันหัน ความรู้สึกคล้ายถูกจับจ้องมองจากดวงตาอันประสงค์ร้ายที่ปากถ้ำ เหลียวไปดูก็พอดีกับเงาดำทะมึนโผล่พรวดมายืนจังก้า ครั้นเพ่งมองฝ่าความสลัวลางได้ถนัดชัดเจน พระภิกษุโชติซึ่งนึกว่าตนไม่เคยกลัวสิ่งใดในโลก ถึงกับเส้นผมบนศีรษะลุกชี้ชันหัวใจมันหยุดเต้นไปดื้อๆ ร่างอันยืนจังก้านั้น เป็นเสือโคร่งตัวเกือบเท่าลูกช้าง ส่วนหัว ใหญ่วิดเท่ากระบุง สยะแยกปากเห็นเขี้ยวงงขาววับ ดวงตากระทบแสงไฟเป็นประกายลุกวูบวาบหน้าสะพรึงกลัวเหมือนตาผีเปรตอสุรกาย คะเนจากความกำยำสูงใหญ่ ถึงจะเป็นเสือด้วยกันหากได้เผชิญหน้ามีหวังโดนตะปบทีเดียวคอหักสะบั้น มันเดินย่างสามขุมส่ายหัวไปมาแล้วทิ้งตัวลงนอนข้างก้อนหินใหญ่ภายในถ้ำ ซึ่งอยู่ห่างจากพระภิกษุโชติราวสองวา ความมั่นใจที่เคยเชื่อแน่ว่า ไม่กลัวสิ่งใดในโลกอันตรธานหายวับไปในทันใด ตบะพญาเสือโคร่งเจ้าป่า ข่มได้ทุกสรรพสิ่ง ในดงดิบเถื่อนถ้ำ การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของเจ้าป่าร่างใหญ่มหึมา ทำเอาพระภิกษุโชติตกตะลึงจังงังนั่งตัวแข็งทื่อ อากาศกำลังหนาวเยือกเย็นแต่เหงื่อการไหลพรากท่วมหน้าท่วมตา พระภิกษุโชติวิดลุกขึ้นเผ่นหนีในเดี๋ยวนั้น เพิ่งรู้ธาตุแท้ของตนเองว่าที่จริงยังรักตัวกลัวตายอยู่เพราะยังหวาดกลัวโดนเสือจับตะปบเป็นอาหาร ท่านกล่าวให้ลูกศิษย์ใกล้ชิดฟังในภายหลังว่า อาตมากลัวอย่างที่ไม่เคยกลัวอะไรเท่านี้มาก่อนหัวใจวิววิวจะขาดร้อนๆเหมือนจะตายเสียให้ได้ ดีที่มีสติแวบระลึกถึงคำสั่งสอนขององค์พระศาสดา ท่านสอนว่า ผู้ที่ไปอยู่เรือนร้างว่างเปล่าก็ดีไปอยู่ป่าเปลี่ยวก็ดี ไปอยู่ในถิ่นฐานมีอันตรายนานาประการก็ดีบังเกิดความหวาดกลัวจนขนพองสยองเกล้าขึ้นเมื่อใด พึงระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ด้วยการสวดบทพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณบทใดบทหนึ่งก็ได้นึกขึ้นได้บทใดให้สวดทันทีอย่าชักช้าเนิ่นนาน พระภิกษุโชติระลึกได้ในช่วงเวลาอันคับขันถึงบทสวดสรรเสริญพระพุทธคุณ จึงปิดเปลือกตาท่องบนพระพุทธคุณบท อิติปิโสภควา อย่างเร่งร้อนทีรัว สวดไปพลาง แปลข้อความไปพลาง สวดยังไม่ทันจบบทสรรเสริญพระพุทธคุณ เกิดหน้าอัศจรรย์ใจ จิตค่อยๆเยือกเย็นลงเป็นปกติ ความกลัวขนาดขึ้นสมองอันตรธานไปไม่มีหลงเหลือ ดวงจิตสว่างแจ้งเบาสบาย ไม่วิตกขุ่นข้องในสิ่งใดทั้งนั้น พระภิกษุโชติขนลุกเกลียวกราวแต่ไม่ใช่ขนลุกเพราะตกใจ หากแต่นึกมหัศจรรย์ในพุทธพจน์ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า บัดนี้ได้พิสูจน์แล้วด้วยความตายที่มาถึงตนเอง เมื่อขลาดกลัวต่อความตาย ได้สวดสรรเสริญพระพุทธคุณ ดวงจิตกลับกลายเป็นความเชื่อมั่น แน่นแฟ้นไม่ตื่นตระหนกตกใจกับเสือร้าย ลืมตาขึ้นเหลือบมองไปดูเสือตัวมือมาพบว่า มันนอนท่าทางสบายใจ ไม่เหลือบแลมาทางท่านแม้แต่สักนิด ดูประหนึ่งอยู่เพียงลำพังตัวเดียว ไม่มีพระธุดงค์มาอยู่รวมภายในถ้ำพระภิกษุโชติมีสติอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์แล้วเกิดความเคลือบแคลงสงสัยว่าที่เห็นอยู่นั้นคือเสือจริงหรือเทพเจ้าผู้ทรงอำนาจนิรมิตเสือจำแลงมาให้ดู หมายจะทดสอบจิตใจ จึงลองตริขึ้นเงียบๆภายในใจ เสือเอ๋ย ถ้าหากเราเคยเป็นคู่เวรกันมาแต่ปางก่อน เจ้าก็จงลุกขึ้นมาจับอาตมาเป็นอาหารเสียเถอะ อย่ารีรอให้เสียเวลาอยู่เลย ฉับพลันทันใด เสือโคร่งเจ้าป่าตัวมือมาลุกพรวดขึ้นยืนจังก้า หันควับมามองพระภิกษุโชติด้วยแววตาวาวโรจน์ พร้อมทั้งขู่คำรามเสียงกึกก้องดังสนั่นไปทั่วถ้ำ ท่านใจหายวูบ รู้ว่าเสือมีจิตรู้พิเศษ ได้ยินคำท้าทาย ดวงจิตจึงขู่คำรน แผ่คำรามโฮโฮ หลายครั้ง แล้วก็ก้าวเดินแช่มช้าออกไปทางปากถ้ำ หายลับไปท่ามกลางความมืดบนขุนเขา พระภิกษุโชตินั่งเข้าสมาธิบำเพ็ญเพียรต่อไป ตัดกังวลเรื่องเสือออกไปหมดสิ้น การเผชิญหน้ากับความตายทำให้จิตเกิดปิติเชื่อมั่นในหลักธรรม สามารถเจริญสมาธิได้ดีกว่าเมื่อก่อนการ ราวกับได้เสือเป็นอาจารย์ เวลาแห่งการบำเพ็ญตบะ บนยอดเขา ผ่านไปไม่หยุดยั้ง ในวันหนึ่งท่านออกแสวงหาที่วิเวกไปในป่าดงดิบ เพื่อไม่ให้เกิดความยึดติดในถิ่นพำนัก ป่าดงพงไพรบนยอดภูหลวงกว้างใหญ่ไพศาล มีซอกซ่อนเร้นแหล่งลึกลับอยู่มากมายเกลื่อนกล่น พระภิกษุโชติเดินไปตามร่มเงาไม้อันรกครึ้ม รู้สึกฉงนเมื่อไม่เจอสัตว์อื่นๆ แม้ที่อื่นจะสงบสงัด แต่แถบนี้สงบจนวังเวงพิกล เดินไปถึงส่วนหนึ่งของป่าซึ่งชื้นแฉะรกทึบ มีขอนไม้ใหญ่ล้มพาดขวางทางอยู่ข้างหน้า ยกเท้าขึ้นเหยียบปีนเพราะก้าวข้ามไม่พ้น ขอนใหญ่ขนาดโอบคนเดียวไม่รอบ ที่เข้าใจว่าเป็นขอนไม้ขยับเขยื้อนเลื่อนตัวคึกคัก อีกส่วนที่พาดลับตาเข้าไปในระหว่างต้นไม้ดึกดำบรรพ์ตวัดตัวเองอย่างรุนแรง จนเศษกิ่งไม้ใบหญ้าปลิวว่อน ภาพที่ปรากฏคือ ส่วนหัวของพญางูจงอางกำลังแผ่แม่เบี้ย เป็นจงอางตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่พระภิกษุโชติเคยพบมาในชีวิต ที่เห็นเป็นขอนไม้ใหญ่มหึมาความจริงคือลำตัวงู ยังมีส่วนทอดหายไปในดงรกอันมืดสลัวคะเนความยาวไม่ถูก ส่วนหัวอันชูร่อนแร่แผ่แม่เบี้ยกว้างใหญ่เป็นวาวา ดวงตาอยู่สูงเหนือศีรษะคน กำลังจับจ้องมองมาไม่กระพริบ นี่คือ มฤตยูผู้ยิ่งใหญ่แห่งป่าดงดิบ ชกกัดทีเดียวต่อให้เป็นช้างสารก็ล้มคลืน พระภิกษุโชติตกใจเมื่อเจอกันโดยกระทันหัน แต่แปลกว่ามันไม่แว้งตัวมาฉกกัดและไม่เลื้อยหนี แต่ขยับลำตัวปัดป่ายไปมาเพราะท่านขึ้นไปยืนตกตะลึงอยู่บนหัวมัน ท่านรีบก้าวขาลงไปยืนบนพื้นดิน อีกด้านหนึ่ง มันก็ยังชูหัวผงาดร่าร่อนไม่จากไปแต่ก็ไม่ทำอันตราย เป็นสภาพเผชิญหน้ามัจจุราชอย่างแท้จริง พระภิกษุโชติกล่าวคำพูดขอโทษขอโพยมฤตยูดงดิบ อาตมามองเห็นไม่ถนัดเพราะร่มไม้ใบบัง จึงเผลอไปเหยียบเข้าให้ อย่านึกเคืองแค้นอาตมาเป็นเวรเป็นกรรมต่อกันเลย จากนั้นกำหนดจิตเป็นสมาธิ แผ่เมตตาแก่พญาจงอางดงยักษ์ เหมือนมันรู้ภาษามนุษย์และรับกระแสเมตตาที่แผ่ออกไปได้ จึงลดหัวหุบแม่เบี้ยลงราบไปตามเดิม และเคลื่อนตัวเลื้อยคึกๆหายเข้าไปยังอีกส่วนหนึ่งของป่าใหญ่ นานหลายอึดใจก่อนที่จะเคลื่อนลับไปตลอดความยาว อำนาจพญางูอยู่เหนือสรรพสัตว์ทั้งปวงในบริเวณนั้น ป่าจึงเงียบกริบผิดสังเกตตั้งแต่เดินใกล้เข้ามา พระธุดงค์ผู้นุ่งห่มจีวรอันประกาศถึงความเป็นพุทธบุตร แม้งูร้าย ก็สามารถสัมผัสถึงความชุ่มเย็นเป็นมิตร จึงแสดงถึงการให้อภัยไม่แว้งฉก เมื่อถูกเหยียบลำตัว พระภิกษุโชติพำนักในสถานที่หลายแห่งบนภูหลวง จนกระทั่งย่างเข้าเดือนที่หก ถือหลักนั่งมากเดินมากนอนน้อย หมายความว่านั่งเจริญสมาธิมาก เดินจงกรมมาก การหลับนอนจะนอนเฉพาะตอนกลางวัน สำหรับยามค่ำคืนท่านใช้การนั่งบำเพ็ญเพียรเดินจงกรมสลับกับยืนภาวนาไปยันรุ่ง ป่าลี้ลับแห่งนี้นอกจากจะมีภยันตรายจากสัตว์ตัวมือมา อำนาจมืดที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ยังมีภัยเงียบอีกอย่างหนึ่งซึ่งมองข้ามไม่ได้เด็ดขาดคือ ยุงป่า การเจริญสมณธรรมเวลากลางคืน ปฏิบัติอยู่นอกกลด ถึงจะมียุงแห่กันมาเป็นฝูง ก็ไม่หลบเข้าไปนั่งนอนในกลดซึ่งมีมุ้งครอบ พระภิกษุโชติจึงหนีไม่พ้นการโดนยุงกัด ผลที่สุดท่านล้มป่วยด้วยโรคไข้มาลาเรีย วิธีต่อสู้กับโรคร้าย ซึ่งมีอาการหนาวสั่นเป็นระยะระยะ ที่เรียกกันตามภาษาชาวบ้านไข้จับสั่น พระภิกษุโชติไม่มียาใดๆติดย่ามไป จึงใช้ธรรมโอสถบำบัดแทนด้วยยา นั่งบำเพ็ญตบะ อาศัยพลังจิตเข้าสะกดข่มโรคมาลาเรีย สามารถทุเลาเบาบางลงได้เช่นกัน แต่ไข้ป่ามาลาเรียหรือที่เรียกกันว่าไข้จับสั่น ไม่มีวันหายได้เอง หลังจากยอมสยบให้อำนาจจิตอันกล้าแกร่ง วันดีคืนดี ไข้จับสั่นก็ย้อนกลับมาให้ท่านทุกขเวทนาอีก เป็นไข้อยู่หลายเพลา กระทั่งท้อกับกายสังขารอันเป็นรังของโลก พระภิกษุโชติตัดสินใจนั่งบำเพ็ญภาวนาในขณะที่ร่างกายสั่นระรัวเพราะพิษไข้ จิตจับอยู่ที่พระนิพพานอย่างเดียวโดดๆ คิดว่าทิ้งสังขารไปเลย ถ้ามันไม่รักดี จ้องแต่จะร่อนเล่จนปฏิบัติธรรมไม่รุดหน้า ร่างกายเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ ตัดอะไรเสียจากร่างกาย ทุกข์จะเอาที่ไหนเป็นบ่อเกิด พระภิกษุโชติหมดสติไปในท่านั่งภาวนา รู้สึกตนเองไปปรากฏร่างใหม่ในดินแดนโล่งโถงว่างเปล่า มองไปทางใดจนสุดสายตา มีแต่ความว่างเปล่าอย่างเดียว เป็นความว่างอันไร้ขอบเขต ไม่มีวัตถุธาตุหลงเหลืออยู่แม้แต่ผงธุลี ไม่ร้อน ไม่หนาว ไม่เจ็บ ไม่ปวด ไม่หิว ไม่กระหาย จิตเองก็นิ่งเฉย ไม่เดือดร้อนวุ่นวายนานเท่าใดก็เดาไม่ถูก พระภิกษุโชติฟื้นคืนสติขึ้น พบว่าพระสหธรรมิกมานั่งเฝ้าคอยดูแล รู้สึกคอแห้งผากเหมือนกระดาษทราย กระหายน้ำเป็นกำลังจึงขอดื่มน้ำ พระสหธรรมิกนำน้ำซึ่งกรองใส่ไว้ในกระบอกไม้ไผ่มาให้ท่านดื่ม เมื่อทุกขเวทนาเบาบางลงแล้ว ได้ยินพระสาธมิกบอกว่า พระภิกษุโชติสลบสลายไม่ได้สติเข้าวันที่สามแล้ว เกรงว่าจะละสังขารเป็นแน่แท้ จึงตั้งใจว่าจะปลงศพที่บนยอดภูนี่แหละเพราะการนำศพกลับแผ่นดินไทยคงเป็นไปไม่ได้ พระภิกษุโชติประหลาดใจในความทนทานของกายสังขาร เข้าใจว่า ตนเองตายไปแล้วเช่นกัน แต่อยู่ๆก็ฟื้นขึ้นมาเองอีกรอบ คิดว่าคงยังไม่ถึงคราวนั่นเอง คน ถ้าถึงที่ตายดูเหมือนจะแข็งแกร่งดุจเหล็ก สลบแล้วสลบอีกไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบยังฟื้นได้ ไม่ยอมละสังขารไปสู่โลกแห่งความตาย เมื่อยังอยู่ดูโลกต่อก็ต้องเริ่มทำความเพียรอีก ความประมาทพลาดพลั้งตอนนี้ถ้าจิตละสังขารไปจริงเกิดความรุ่มร้อนกระวนกระวาย จะต้องมีนรกเป็นที่หมายเบื้องหน้า การบำเพ็ญภาวนาเพื่อให้ห่างไกลจากนิวรณ์กิเลส ถ้าตายจริง จิตย่อมผ่องใสมีสุคติเป็นที่ไป เพลานั้น จิตพระภิกษุโชติมีพลังกล้าแข็งเป็นพิเศษ ปรากฏมีพวกผู้ทรงอำนาจบนภูจำปาสัก มาอาราธนาขอฟังเทศน์ฟังธรรม พระภิกษุโชติก็ไม่ขัดข้องเทศนาธรรมโดยพิสดารโปรดพวกเขาเหล่านั้น ครั้นเทศจบ ได้บอกกล่าวกับผู้ทรงอำนาจยิ่งใหญ่แห่งเมืองลับแลบนภู พวกเขานิมนต์ให้ท่านอยู่ปฏิบัติธรรมนานเท่าที่ต้องการ แต่เทพเจ้ากลับปล่อยปละละเลยให้ท่านเป็นไข้ป่าเจียนตาย ถ้าหากในเจ็ดวันนี้ พวกผู้ทรงอำนาจยิ่งใหญ่ ไม่ช่วยรักษาให้พ้นจากโรคร้าย พระภิกษุโชติจะเดินทางกลับแผ่นดินไทยทันที พวกเทพเจ้า จึงรับรองแข็งแรงว่า จะดูแลเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ จึงขอนิมนต์พระภิกษุโชติให้อยู่ต่อไปอีก เมื่อพวกเทพเจ้าจากไปแล้วเกิดมีนิมิตต่อในสมาธินั้น คือ มีสาวสวยสองนาง หาบน้ำเข้ามายังถ้ำที่พระภิกษุโชติบำเพ็ญเพียรอยู่ สตรีสองนางนี้ รูปร่างอวบอัดงดงามไปทั้งเรือนร่าง ผิวพรรณขาวผุดผ่องเป็นยองใหญ่ดูราวผิวมะปราง ใบหน้ารูปไข่ทรงเสน่ห์หวานซึ้ง สวยสดงดงามเกินสตรีนางใดในโลกล่า เส้นผมดกดำเป็นมันวาวดุจใยไหม เกล้ามุมเป็นมวย มีปิ่นปักเกล้าทอประกายวาววับดุจอัญมณีอันเลอค่า อาภรณ์เครื่องนุ่งห่มสีขาวสะอาดเป็นมันพริ้วปลิวระยับ คล้ายถูกสายลมพัดอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ภายในถ้ำเป็นสถานที่อับลม หาบใส่น้ำที่สองนางงามผู้สคานโฉมนำมาด้วยนั้น ชาวพื้นเมืองเรียกกันว่าครุ แปลว่าภาชนะใส่น้ำ สานด้วยซีกไม้ไผ่ชันยากันรั่วซึม ภาคอีสานของไทยก็มีสาวๆหาบน้ำไปใส่ตุ่มด้วยครุอย่างนี้ สองดรุณีผู้งามเกินหญิงใดในโลก วางหาบน้ำลงบนหินใหญ่ในถ้ำ โดยวางไว้ห่างกัน เสร็จแล้วตรงเข้ามานั่งพับเพียบเรียบร้อยกราบนมัสการ เอ่ยเชื้อเชิญนิมนต์ให้พระภิกษุโชติ สงน้ำด้วยซุ้มเสียงสดใสไพเราะสนอโสด ชลอยจะเป็นอดีตพระสนมเอกของพญาลิไทยนางแก้วกับนางแมน ซึ่งเป็นใหญ่อยู่ที่เมืองลับแล ท่านเพ่งพิจารณาสองสาวงามผู้นำน้ำมาถวาย ดำริขึ้นในใจว่า สองสาวผู้สครานโฉมนี้ น่าจะไม่ใช่ผู้คนในเมืองมนุษย์ ความงามของทั้งสองนาง สวยเหมือนราวกับฝาแฝดผู้ทรงความงามเป็นเยี่ยมทัดเทียมกัน ข้อพับที่มือทั้งสองไม่มีรอยพับอย่างผู้หญิงธรรมดา ผิวเนื้อขาวเนียนเต่งตึงไม่มีเส้นเอ็นปรากฏสักน้อยนิด แขนขากลมกลึง ไม่มีขอบเหมือนรูปวาดโดยฝีมือจิตรกรเอก อาภรณ์เครื่องหนึ่งห่มเหมือนกันเป็นผ้าชนิดที่ไม่เคยมีในโลก ผ้าผ่อนท่อนสบายพริ้วไหวระลิกเลื่อมพลายคล้ายต้องลมโชยอยู่ตลอดเวลาแสดงว่าเป็นผ้าที่มีคุณภาพวิเศษสุด ถึงออกแบบอย่างสาวในสมัยโบราณแต่ดูงามสง่าน่าเพ่งพิศไม่รู้เบื่อ พระภิกษุโชติตอบกับสองนางงามไปว่า กำลังป่วยด้วยไข้ป่าอย่างหนัก หากอาบน้ำไปตอนนี้ไข้จับสั่นกำเริบขึ้นมามีหวังมรณภาพในฉับพลัน สองสาวผู้ทรงโฉมพิลาสล้ำกราบนมัสการพระภิกษุโชติว่านิมนต์พระอาจารย์สงน้ำเถิดรับรองแข็งแรงสงแล้วมีแต่จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ท่านจึงดำริว่าสองสาวงามจะเป็นมนุษย์หรือสิ่งใดก็ตาม เมื่อมีจิตศรัทธานำน้ำมาถวาย พระภิกษุจะไม่รับศรัทธาย่อมไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเป็นพระพุทธบุตรออกป่าท่องธุดงค์ ความตายสละแล้วตั้งแต่ก้าวแรกที่ออกเดินทาง ตกลงยินยอมรับหาบน้ำของสองสาวผู้เลอโฉมไว้อาบ ท่านลุกจากการนั่งขัดสมาธิ เดินไปยังซอกหิน อันเป็นสถานที่ลับหูลับตาพอจะอาบน้ำได้ เห็นที่ครุมีขันอาบน้ำลอยอยู่ใบหนึ่ง พระภิกษุโชติจึงคว้าขันจ้วงน้ำในครุลาดลงไปตามร่างกาย น้ำขันแรกทำเอาขนลุกเกลียวไปทั่วตัว เย็นวูบไปถึงไขกระดูก แต่อึดใจเดียว ร่างกายเกิดอาการสบายซาบซ่าไปหมด เหมือนอาบน้ำทิพย์จากสวงสวรรค์ จึงตักน้ำอาบขันแล้วขันเล่าไม่หยุดหย่อน อาบน้ำจนหมดครุที่หาบแรก จะเดินไปเอื้อมขันลงตักหาบที่สองต่อ ปรากฏว่าสองสาวผู้เลอโฉมทักท้วงดังมาว่า ช้าก่อน หาบเนี้ยพระอาจารย์ยังไม่สมควรอาบน้ำในเวลานี้ พระภิกษุโชติรู้สึกว่า น้ำทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเหลือเกิน จึงถามว่าเหตุใดจึงยินยอมให้อาบเพียงหาบเดียว สองสาวงามยืนกรานว่ายังไม่ถึงเวลาที่สมควรจะอาบ พระภิกษุโชติเห็นศรัทธาญาติโยมผู้นำน้ำมาถวาย กล่าวเช่นนั้น จึงโอนอ่อนผ่อนตาม สองนางงามผู้ทรงโฉมพิลาสก็กราบนมัสการอำลาออกจากถ้ำไป เมื่อพระภิกษุโชติออกจากสมาธิแล้ว ปรากฏว่าร่างกายยังกระฉับกระเฉงเบาเนื้อเบาตัว เหมือนคนปกติผู้ไม่เคยเป็นไข้มาลาเรียมาก่อน จะเป็นด้วยอำนาจน้ำทิพย์ของสองผู้เลอโฉม หรือจะเป็นอำนาจสมาธิของท่านเองก็เดาไม่ถูก แต่อำนาจลึกลับนั้นมีอยู่แน่นอนบนภูหลวง เชื่อว่าสถานแห่งนี้คือเมืองหลวงของแดนลับแลบังบดอันลึกลับ พวกเขายินดีช่วยดูแลพระธุดงค์ที่ภาคเพียรปฏิบัติสมณธรรม แต่จะเกลี้ยกล่อมดุร้ายกับนักบวชทุศีล มีบทลงโทษร้ายแรงไม่ปราณี จนพวกนักบวชทุศีลเอาชีวิตไปทิ้งไว้ในรอบหลายร้อยปีที่ผ่านมานับจำนวนไม่ถ้วน พระภิกษุโชติอาภัตโต ที่เดินทางไปพร้อมกับพระสหธรรมิก เพื่อเจริญภาวนาในถ้ำบนยอดภูจำปาสัก หรือดั้งเดิมเรียกกันว่าภูหลวงปัจจุบันคือหลวงปู่โชติอาภัตโต แห่งวัดภูเขาแก้ว อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีศรัทธาญาติโยมเคารพนับถือเลื่อมใสไปทั่วภาคอีสานและภาคอื่นๆ เมืองลับแล หรือที่จริงคือโลกแห่งชาวลับแล เป็นภพซ้อนภพ ภูมิซ้อนภูมิ มิติทับซ้อนกับมิติ จึงไม่อาจกล่าวได้ว่าแดนบังบดมีอยู่เฉพาะที่แห่งโน้นหรือที่แห่งนี้ เนื่องจากคำว่าโลกซ้อนโลกบอกชัดในตัวเองอยู่แล้วว่า แดนลับแลเป็นโลกอีกโลกหนึ่ง เมืองฝรั่งก็มีแดนลึกลับเช่นกัน มีฝรั่งเดินอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้านดีๆ ข้างหลังมีครอบครัวลูกเมียนั่งอยู่หน้าบ้าน จู่ๆ ฝรั่งหัวหน้าครอบครัวก็เดินหายลับไปกับอากาศว่างเปล่า ลูกเมียตกใจร้องเรียกกันเสียงดังลั่น ยังมีเสียงฝรั่งหัวหน้าครอบครัวตอบออกมาจากอากาศว่างเปล่า มีแต่เสียงไม่มีกายเนื้อให้ใครเห็น จากนั้นก็อันตรธานไปทั้งกายทั้งเสียง แสดงว่าเขาเดินผ่านประตูมิติเข้าไปยังเมืองลับแล และไม่เคยย้อนกลับออกมาอีกเลย ข้อมูลเกี่ยวกับอาณาจักรลับแลอันลึกลับยังมีอีกมาก สำหรับหนังสือฉบับที่ท่านถืออยู่ในมือท่านผู้อ่าน หน้ากระดาษไม่เพียงพอกับการสาธยายต่อไป จึงขอกราบขอบพระคุณท่านที่สนใจเรื่องราวของเมืองลับแลอันพิสดารไว้ ณ บรรทัดนี้ด้วยครับผม